ได้ไหม โอเค นักเรียนสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ปสี่ทับหนึ่งยกมือซิปสี่ทับหนึ่ง
สวัสดีครับ
สี่ทับสอง อ่าโอเค ตกลงกันก่อนว่าวันครั้งที่แล้วเรานัดกันใช่ไหมว่าเราจะสอบวันอังคาร นักเรียนจะสอบออนไลน์วันนี้หรือจะสอบอาทิตย์หน้ายกมือค่ะ ใครคิดว่าสอบออนไลน์ยกมือ กลิบเลย กลิบเลย ใครจะสอบออนไลน์ยกมือ มีคุณแต๊กคนเดียวเองเหรอ อ่าโอเค เอกฉันท์มาก ไม่เคยมีความเอกฉันท์ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต อ่า เอกฉันท์คือสอบอาทิตย์หน้านะคะ อ่ะวันนี้ใครมีไม้กับลูกมาโชว์ขึ้นแล้วจะให้คะแนนในการสิทธิพิเศษสอบ ตอนสอบให้ล่วงได้สองครั้ง ใครเอาไม้มา ชูค่ะ อ๋อ มีสิทธิพิเศษคือล่วงได้สองครั้งนะ
นี่
โอ้โห พร้อมมากเลยไอ้เหม่งแกพร้อมมากเลย อ่ะ วอร์ม
เดี๋ยวไม่ นั่งรอ
อ่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเนาะ ให้นักเรียนเดาะลูกขณะนั่งอยู่กับที่
พูดมีแค่ไม้อ่ะ
ยี่สิบลูก นับต่อได้เลย
ลูกหัก
นับต่อได้เลยล่วงแล้วนับต่อเลยลูก เอาห้าสิบลูกก่อน นับต่อได้เลย ใครจะนั่งใครจะลุกได้ลูก ถ้าล่วงแล้วนับต่อล่วงแล้วนับต่อ เอาห้าสิบลูกพอ
ลูกละยี่สิบ ใช่ไหมครับ
ใช่ นับห้าวันนี้ให้นักเรียนเดาะห้าสิบลูกลูก เดาะไปล่วงแล้วนับต่อได้เลย สมมติว่าล่วงที่สิบใช่ไหมก็สิบเอ็ดสิบสองสิบสามต่อได้เลย
อ่า นะครับ
โอ้พี่บีเก่งมากปีพี่ปีใหม่เก่งมากเลยนะ ตอนแรกพี่ปีใหม่อ่ะเดาะได้แค่แบบลูกสองลูกอ่ะตอนนี้พี่ปีใหม่เก่งมาก แล้วทุกคนก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ
ดาวเสร็จแล้วครับ
ครูครับต่อให้ถึงห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่ มีใครไม่มีไม้แม้ตรงเนี้ย โอเค เดาะเลยลูกเดาะเลย ปล่อยน้องปล่อยน้อง
ครับดาวเสร็จแล้วครับ
อ่า ใครเดาะเสร็จแล้วนั่งอยู่กับที่เลยลูก โอเค ครบแล้วนั่งที่ได้เลย วันนี้เราจะมาเริ่มเรียน ประวัติของกีฬาเทเบิลเทนนิสอ่ะคำเรียกสากลสากลของเราเรียกว่าอะไร กีฬาปิงปองเลยเรียกสากลเรียกว่าอะไร คำสากลเรียกว่าอะไร คำเรียกสากลของเราเรียกว่าอะไรลูกเทเบิลเทนนิสใช่ไหมคะ อ่ะโอเค
ครับ
อ่ะ แล้วคำที่คนไทยเรียกติดปากก็คือกีฬาปิงปองใช่ไหม delay ไหมคะลูกมันมันมันสะดุดไหม สะดุดไหมได้ยินเสียงคุณครูไหม
ได้ยินครับ ไม่สะดุดครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแชร์ ขออนุญาตแชร์สกรีนนิดนึง อ่ะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับประวัติกีฬาเทเบิลเทนนิสเนาะ อ่าเดี๋ยวรับเพื่อนก่อนเพื่อนเพิ่งเข้ามา อ่ะกีฬาเทเบิลเทนนิส
ของกีฬาเทเบิลเทนนิส
อ่ะกีฬาเทเบิลเทนนิสของเรา อ่ะใครปิดปิดปิด wireless ให้คุณครูด้วยลูกใครที่เข้ามาใครที่เข้ามาปิด wireless ด้วย อ่ะกีฬาเทเบิลเทนนิสกำเนิดที่แท้จริงของกีฬาประเภทนี้ไม่มีหลักฐานนะลูกไม่มีหลักฐานปรากฏที่แน่ชัดว่าเกิดขึ้นที่ประเทศอะไรใครเป็นคนริเริ่มคนแรก ไม่แน่ชัดเนาะแต่มีข้อสันนิษฐานว่ากีฬาเทเบิลเทนนิสเนี่ยมีพื้นฐานมาจากการเล่นกีฬาสองชนิดชนิดอะไรบ้างได้แก่กีฬาในร่มของของอะไรของลอนเทนนิสกีฬาเทนนิสในปัจจุบันเนี่ย และกีฬา กีฬาเทนนิสสามารถเล่นได้ทั้งในร่มและกลางแจ้งใช่ไหมแต่ส่วนมากนิยมเล่นในที่ไหนลูก
ใช่
ในที่ร่มในที่ที่ไม่มีลมใช่ไหมอ่ะซึ่งใช้ไม้กระดานแทนตะข่ายโดยการเล่นชนิดเนี้ยชนิดหลังเนี้ย
ใช่
ทหารอังกฤษที่ประจำอยู่ที่อินเดียและแอฟริกาใต้เป็นผู้นำเข้ามาเผยแพร่เพราะฉะนั้นเขาถึงสันนิษฐานว่า คนที่ริเริ่มเล่นตั้งแต่แรกคือประเทศอังกฤษและอินโดแถบแถบแอฟริกาใต้เนาะแล้วเขาก็นำเข้ามาเผยแพร่ให้กับ ให้กับเรา แต่ ข้อสันนิษฐานก็แสดงว่าแน่ชัดไหมคะคำว่าสันนิษฐานแน่ชัดไหม คำว่าสันนิษฐานแน่ชัดไหมคะ อ่า ไม่แน่ชัดเนาะ
ไม่แน่ชัด
อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่า อ่ะ ใครที่เปิด เปิด เปิดโฟนปิด ปิดไมค์ให้คุณครูหน่อย อ่ะ อุปกรณ์การเล่นเทนนิส ในสมัยนั้นแตกต่างจากเราจากปัจจุบันของเราของเรามีไม้กับลูกไม้ก็จะมีด้านจับมีหน้ากลมหน้าแดงใช่ไหมคะหน้าดำใช่ไหมแล้วก็มีลูกแต่แต่สมัยก่อนสมัยก่อนตั้งนานมาแล้วเนี่ยเขาใช้อะไร โต๊ะเทเบิลเทนนิสเนี่ยอาจไม่ได้มาจากโต๊ะกินข้าวหรือโต๊ะทำงานหรือโต๊ะสี่เหลี่ยมเรียบเรียบของเราที่เห็นในปัจจุบัน ลูกเทนนิสเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ลูกยางไม้โอ๊กที่เราเล่นกันลูกยางเห็นไหมมีหลายขนาดหลายสีมากเลยแต่ใช้เส้นด้ายพันม้วนรอบเศษผ้าแล้วหุ้มด้วยยางตะข่ายอาจจะไม่ใช่หนังสือวางบนโต๊ะหรือว่าไม้ใช้ไม้ตีไม้กระดานจนกระทั่งในปีคศคศย่อมาจากอะไรลูก
พุทธศักราชครับ
คศ
คริสตศักราชครับ
อ่าคริสตศักราชหนึ่งเก้าศูนย์สองโอ้โหกี่พันปีมาแล้วเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์สองปัจจุบันสองพันยี่สิบสอง
คริสตศักราช
หลายร้อยปีใช่ไหมพันปีใช่ไหมอ่ะ ก็ได้คิดประดิษฐ์ลูกเทนลูกเทเบิลเทนนิสที่ทำจากวัสดุเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเรียกในไทยก็คือลูกยางใช่ไหมคะแล้วก็ได้คิดประดิษฐ์การตีไม้ชนิดที่มียางหุ้มขึ้นเพราะว่าถ้าเราใช้ยางหุ้มเนี่ยไม้เนี่ยมันจะเกิดการกระแทกที่ดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็นุ่มขึ้นและเกิดการตีง่ายเหตุที่ใช้ชื่อว่ากีฬาปิงปองนักเรียนทราบหรือไม่ ว่า เพราะอะไรเขาถึงใช้คำว่ากีฬาปิงปอง อ่าเพราะฉะนั้นเรามาดูต้นเหตุมาจากเสียงที่ลูกกระทบกับไม้และโต๊ะซึ่งเป็นเสียงดังอะไร ดังยังไง ดังยังไงลูก ปิ้งปองปิ้งปองปิ้ง
ปองอะ
ปองปิ้งปองอ่ะไหนลองนักเรียนลองดอกให้คุณครูฟังดิว่ามีเสียงปิงปองจริงหรือเปล่าไหนลองสิ เออเห็นไหม
เอามาปิ้งกับคุณครู
เออทำไมเขาถึงทำไมเขาถึงไอ้นี่ล่ะทำไมเขาถึงเรียกว่ากีฬาปิงปองล่ะเพราะว่าขณะที่เราตีลูกใช่ไหมขณะที่เราตีลูกเนี่ยลูกมันก็จะแบบ ดังปิ้งปองปิ้งปองเห็นปะเออ
ใช่อะไร
อ่ะทีนี้นักเรียนดู ดูไอ้ลูกเห็นปะลูกสมัยก่อน ลูกสมัยก่อนของอันนี้โต๊ะโต๊ะที่เขาไว้ใช้เล่นใช่ไหมก็จะมีสองฝั่ง เราเรายังไม่เคยอันนี้เห็นไหมเป็นไม้ปิงปองของของของรุ่นก่อนที่เขาเล่นกันอะเป็นไม้ที่แบบไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆอ่ะไม่ใช่เป็นเป็นกลมนะแต่เป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆนักเรียนรู้จักคมคมแฝกไหม เออไม้ปิงปองสมัยก่อนเป็นแบบนั้นน่ะเป็นคมแฝกอ่ะ แล้วก็เนี่ยลูกปิงปองก็ทำจากเศษผ้าเอาได้
อ๋อรู้จักครับ
เหมือนเศษผ้าเอาได้มาพันพันพันรวมๆกันแล้วเขาก็เล่นน่ะไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนจากที่เราเล่นในยุคปัจจุบันเลยนะเอออ่ะ
เขาแฝก กีตาร์เขาแฝกไว้แหลมๆแข็งๆอ่ะ
พอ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 เริ่มมีการพัฒนาใช่ไหมคนเริ่มเล่นเยอะๆเห็นปะเห็นปะเห็นในรูปปะ
เห็นครับ
คลิปมันเล่นได้ไหมลูก
เสียงอะไร
เสียงโค้เขา
โอ้ดังอะ
เซเว่นขอรหัสคืนดิ เองเอารหัสเขาไปไม่บอก
อะไร
ไม่ไม่เขาเขาเปลี่ยนให้แล้วเขาเปลี่ยน
อ่ะโอเค ต่อไปเขาบอกว่าอะไรลูก ในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสอง
เขาออกเขาออกแล้ว
ได้มีบริษัท อ่าค้าเครื่องกีฬาไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าใช่ไหมเออ นักเรียนเห็นป่ะเขาเขามีการเขามีการนำไปแพร่หลายใช่ไหมนำไปไปเล่นไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าทุกประเทศเลยที่เขานำไปเล่น มันสะดุดไหมลูกภาพสะดุดไหมคะ
ไม่สะดุดครับ
อ่าไม่สะดุดเนาะอ่ะ
ของผมมันแบบผมดูมันไปแหลกครูของผมมันดูแบบมันค้างแบบเออ
นี่เลย
แล้วก็ค่อยเริ่มใหม่แล้ว
ตีแล้วก็กระโดดขึ้นไปก็ขึ้นไปบนโต๊ะเลยมันแหลกใช่ไหม
แบบแบบ มันแหลก มันแหลกแบบ
สุดจริงกระโดด แหลกนิดนึง
อ่ะ
มันแหลกแบบว่ามันมันขยับแบบขยับยังไงไม่รู้อะคือ
ครับมัน
ตั้งแต่แรกที่มันเป็นอย่างนี้ขยับเป็นอย่างนี้เลยแบบ
อ่ะเอาโอเคแหลกไหม
เหมือนอยู่ดีๆแล้วก็วาร์ปไปไหนไม่รู้
ใช่มัน warp อะ warp ไปอีกที่หนึ่งอะ
วาร์ปเหรอ เออวาร์ปวาร์ปอ่ะโอเคไม่เป็นไรนั้นคุณครูนี่ก็ได้
อีพี
อ่ะ ความอ่ะนักเรียนคิดว่าความยากง่ายของกีฬาปิงปองเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
มันยากของสำหรับผมยากตรงที่เดาะอะ
ดอกใช่ไหมดอกยังไงให้
มันเดาะยาก การทรงตัวของผมก็ไม่เข้าใจว่ามันต้องทรงตัวยังไง
เออ
แล้วผมเวลาผมเดาะมันสองสามทีมันก็ร่วงแล้ว
ต้องเดิน ต้องเดินตามลูกอ่ะ ไปโอ้มันต้องเดินตามลูกอ่ะไปทางไหนก็ต้องเดินตาม
เดินตามลูกเขา มันวิ่งไวมันเดาะไวมากเขาก็เลยวิ่งไวเลย
เหรอ
อย่าบอกอย่าบอกอีกดอก
แล้วเขาอะ
พูดพูดง่ายๆก็คือ ตามลูกไม่ทันโฟกัสลูกไม่ได้พอพอดอก
ใช่ตามลูกไม่ทัน
นักเรียน นักเรียนโฟกัสนักเรียนต้องโฟกัสให้ลูกอยู่ตรงไหนของหน้าไม้
ข้างหน้าหรือแค่ข้างหน้า
ให้อยู่ตรงกลางใช่ไหม
กลาง
ถ้านักเรียน
ครับตรง
อ่ะ
ตรงกลาง
ถ้าลูกถ้าลูกไปโดนปลายไม้ถ้าลูกไปโดนปลายไม้ลูกจะกระดกจะเด้งจะเด้งไปทางไหน
ข้างหน้าครับ
ลูกโดนปลายไม้ไปข้างหลังดิเวลาลูกโดนปลายไม้มันก็จะไปข้างหลังแต่ถ้าลูกโดน
เดิน
โดนตรงสันมันก็จะกระเด็นไปข้างข้างหน้าใช่ไหมทีนี้นักเรียนก็จะเดินวนเลยเดินเก็บลูกวนเลยใช่ป่ะ
ไอดิวใส่
ใช่ค่ะ
ไอดิวไอใส่ชุดพละทำไม
ใส่ชุดพละเรียนด้วยเลิศนะเดี๋ยวบวกคะแนนใครใส่ชุดพละเรียนอ่ะ บวกคะแนนเลย อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูสอนสอนประวัติคร่าวๆเนาะคร่าวๆว่า มันกีฬาประวัติเทเบิลเทนนิสของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปรากฏชัดเจนว่ามันมาจากใครมาจากประเทศอะไรหรือว่ามาจากตอนปีพศไหนแต่เขาก็สรุปมาว่าอ่ะสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดตั้งแต่ปีพศสองคศหนึ่งเก้าศูนย์สองใช่ไหมประเทศที่นำมาเล่นครั้งแรกคือประเทศอังกฤษ ก็คือทหารทหารนำเข้ามาเล่นแล้วก็สืบต่อเนื่องต่อเนื่องมาก็เข้ามาที่ไทยใช่ไหมคะ จากตอนแรกอะตอนแรกไม้เนี่ยลูกทำมาจากอะไรตอนแรกลูกมาทำมาจากอะไรจากเศษผ้านำมาม้วนกับด้ายกับเส้นด้ายใช่ไหมให้ทำเป็นลูกส่วนไม้ไม้ก็ทำมาจากไม้คล้ายๆไม้ไม้คมแฝกเลยไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดยาวแล้วก็มีการพลิกแพลงพลิกแพลงขึ้นจากการเล่น
ครับ
จากการเล่นเยอะๆก็คือพอพอมีคนเข้ามาเล่นเยอะๆเนี่ยเขาก็เริ่มมีการทำไม้เอายางมาใส่เพื่อให้มันเกิดการนุ่มการเกิดการ slope มากขึ้นใช่ไหม อ่ะทีนี้วันนี้ขอเก็บคะแนน ห้าร้อยลูกล่วงแล้วนับต่อล่วงแล้วนับต่อเลยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมวิชา
แบ็คแฮนด์หรือโฟร์แฮนด์
เอาแบ็คแฮนด์สามเอาเอาโฟร์แฮนด์สามร้อยโฟร์แฮนด์คือหน้าแดงแบ็คแฮนด์คือหน้าดำนะคะ
ครับ
โฟร์แฮนด์สามร้อยแบ็คแฮนด์สองร้อยทำเลยค่ะลูกคุณครูรอคุณครูดูอยู่
อันนี้
อะไร
ทำเลย
อย่าตอบมั่ว บีมพูดเหรอ
ใช่
ก็คือที่ยังไม่บอกห้าสิบที
สามร้อยแล้ว
บอกว่า บอกว่าให้บอกเลยนับต่อเลย แต่นี้มันห้าสิบมันไม่ตก
อันนี้ครูเขาให้แบบ สามร้อยตกได้ตกปุ๊บแล้วให้นับต่อ
เออขาบ้างขา
แม่บอกโหให้ดอกเยอะไปไหม สามร้อยบีมดอกประมาณสองนาทีเสร็จ
นี่ไงไอด้า วิชา
ไม้ตั้งใจเรียนให้มันดีหน่อย
ไม่ได้เอาไม้มาเหรอลูก ไอไม่ได้เอาไม้มาเหรอ
ไม่มีลูกครับ
ไม่มีลูก ดอกทิพย์เลย ทำจังหวะเอง ไปยืน ดอกทิพย์ ไปยืมลูกคุณนกอ่ะไปยืมลูกห้องคุณนกไป
มี เอาขาเนี่ยลงไปก่อนปีจะรีบขึ้นมาไหมเล่า
ใครดอกใครดอกวันนี้คุณครูมีคะแนนเพิ่มให้นะคะ
คุณตาครับ ไม้ไม้ผมพังครับ
ไหนลูก
พี่ผมทำพังหมดครับ
ของใครนะของน้องอะไรนะของน้องอะไรเพราะว่ามันจะเด็กมากอะตอนนี้ โอ้
ผมมันพังครับ
มิ้นเก่งจังเลยมิ้นเก่งจังเลย
ไม่ภูมิเหรอ เลขอะไร ลูกบอลอยู่เลขหก ลูกบอลอยู่เลขหก นี่ไงมันคือเลขแปด เนี่ย
พี่บีมตอนนี้พี่บีมยังไม่ล่วงเลยนะพี่บีมอ่ะตอนนี้พี่บีมยังไม่ล่วงเลย มีหลายท่านเลยนะที่เก่งมากเดี๋ยววันนี้คุณครูจะบวกคะแนนให้ แสดงว่าหยุดหลายวันนักเรียนมีการฝึกซ้อมเตรียมตัวมาดีโอ้ขนมผิงเก่งมากเลยอ่ะ ท่านอย่าลืมนะ โฟร์แฮนด์สามร้อยแบ็คแฮนด์สองร้อยล่วงแล้วนับต่อได้
หนึ่ง อ๋อ ลูก ห้า อ๋อมันเขาถามว่ามีกี่เล่มหนึ่งสองมีทู
น้องภูมิ
อ๋อ มีไม่กี่อัน โอ้ ยังไม่ได้ทำ เลย เนี่ย ไม่ไปล่ะ ทำไม ยังไม่ดูยังไม่ดูไปไป
หวานแจ๊
โอ้ ไม่เลือก เลือก ไม่เลือก เดี๋ยวมาเลย เป็นไร อะไรอะ อะไร
ครับ คุณเต้ไม่ได้เปิดไมค์ครับ
ตอรี่คุณครูก็ว่าไม่มีใครตอบคุณครูเลย พยายามทำให้ร่วงน้อยที่สุดนะคะ นักเรียนและนักเรียนลองดูสถิติของนักเรียนว่าถ้าร้อยเนี่ยนักเรียนร่วงกี่กี่ครั้ง เน่เน่เน่ ดูของดูของคุมคุมดิวงับนี่คุมดิวงับนี่เออคุมดิวงับเก่งอ่ะ ก็คือไอซ์ก็เดินทั่วห้องไปแล้วน่ะ ตอนเนี้ย ทั่วห้องแล้ว ที่ที่ท่านที่ท่านนั่งอยู่นี่คือท่านทำครบแล้วใช่ไหม ใช่ป่ะ
อ่ะ
เฮ้ยทำไมเก่งอย่างเงี้ยเฮ้ยต้นเทพ
อ่ะ
ครบหมดแล้วครู
ขนาด
ผมเพิ่งผมพบเมื่อกี้
เฮ้ย เทพจัง ท่านระหว่างรอท่านลองทำ back four back four ดิท่านลองทำ back four ดิ
อ่ะ
ครบหมดแล้ว ครบแล้วครู
จริงเหรอ โอ้ยเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้เดี๋ยวจะปล่อยก่อนเวลาสิบห้านาที เพราะเราเข้าก่อนใช่ป่ะ เออ
ครบแล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยววันสอบนะวันสอบใครทำสถิติดีคุณครูมีของขวัญปีใหม่ให้
อะไรมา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 
อ่าวันนี้วันนี้ใครสอบคุณครูคุณครูขออนุญาตให้คะแนน
ไม่ใครอะ
อ่าโอเคตอนนี้เหลือใครคะที่ยังไม่เสร็จเหลือใครเอ่ย
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จครบหมดแล้วทีนี้ทีนี้ stage สุดท้าย stage สุดท้ายคุณครูขอ back สลับกันนะคะทำทำร่วงแล้วนับต่อขอหนึ่งร้อยลูก
อือหือ
อือหือมีใครอือหืออือหือจะได้เพิ่มอือหือมีใครท่านใดอือหือ เน่เน่เดี๋ยวให้ขนมผิงโชว์ step ก่อนนมผิงโชว์ step ให้เพื่อนหน่อย
ผมว่าจะทำไม่ได้ครูเยอะไป
เยอะไป ร้อยลูกนะเยอะไป ลองก่อนลองก่อน มีอะไรที่พวกเองทำไม่ได้หรอข้าเชื่อ
อาจารย์ครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับ
ได้ครับ ลองนักเรียนลอง back four back four สลับกัน โอเค ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าจบถ้าจบของสำหรับใครที่ไม่ได้เอาไม้ปิงปองมานะลูกในในไลฟ์ของคุณครูวันนี้ให้นักเรียนจบจบจากคุณครูแล้วให้นักเรียนฝึกนะคะสำหรับสำหรับที่เพื่อนทำในวันนี้ก็คือห้าร้อยลูก four four สามร้อย back สองร้อยนะคะ แล้วก็ back four สลับกันหนึ่งร้อยลูกนะ อ่ะโอเค ให้นักเรียนนั่งที่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยนักเรียน เหลือเวลาอีกแปดนาที อ่ะ เวลาเวลาแปดนาทีให้นักเรียนมาคุยกับคุณครูก่อน อ่ะอาทิตย์หน้าคุณครูนัดสอบนะคะ ทบทวนคุณครูนัดสอบ
ครับ
ท่านใดนักเรียนท่านใดที่ไม่นำไม้มาเอง ไม่นำลูกมาเองคุณครูขออนุญาตไม่ให้สอบนะ นอกจากเนื่องจากไม้พังจริงๆหรือว่ามีปัญหากับไม้หรือลูกลูกแตกตอนเช้า อันนี้คุณครูมีให้ยืม แต่ถ้านักเรียนไม่นำมาเลย ไม่มีเหตุผลมากพอ คุณครูขออนุญาตไม่ให้สอบเนาะแล้วก็คุณครูสอบสามสองอย่าง คุณครูสอบกี่อย่างนะ
สามอย่างครับ
สามอย่างมีอะไรบ้าง
Backhand forehand แล้วก็ทั้งสองอย่าง
อ่า backhand forehand ห้าสิบแล้วก็ back back four ยี่สิบลูกเพิ่มไป นักเรียนท่านใดคิดว่าทำไม่ได้คะบอกสารรูปมาเอ้ยสารภาพมาซะดีๆว่าใครทำว่าท่านทำไม่ได้ยกมือดิ อ่าไม่มีเนาะเพราะว่าเอาปีใหม่ยกมือ
นะครับ คุณจะครับสอบวันไหนเหรอครับ
ทำไม่ สอบวันอังคารหน้าครับ
ครับ
อ่าโอเค ถ้าท่านนำไม้มาให้เรียบร้อย ส่วนใครที่โอ้โหหนูทำเท่าไหร่หนูก็ทำไม่ได้สักทีแต่หนูฝึกทุกวันเลยนะหนูพยายามทุกวันเลย คุณครูจะดูถึงความพยายาม โอเคไหม คุณครูเคยบอกแล้ว
โอเคครับ
คุณครูเคยบอกแล้ว ถ้าท่านมีความพยายามในการเรียนรู้ทุกวันทุกวันทุกวันท่านจะทำได้
ลูกนะ
แต่ถ้าท่านขี้เกียจท่านก็จะทำไม่ได้ เข้าใจไหมคะ
ครูคะ back four กี่ลูกนะคะ
back four ยี่สิบลูกค่ะ back four สลับยี่สิบลูกแต่ back back อย่างเดียวห้าสิบ fore อย่างเดียวห้าสิบโอเคนะคะ
ร้อยยี่สิบครับ
ใช่ ใช่ อ่ะ สวัสดีปีใหม่เด็กๆนะคะ ไม่เจอกันนานเลยอ่ะ ไม่เจอ ไม่เจอกันมาเป็นปีเลยอ่ะ ไม่เจอกันมาเป็นปีเลยอ่ะ ปีที่แล้วเจอกันแป๊บแล้วก็เออไม่เจอกันเป็นปีเลย อ่ะ ปีอาทิตย์หน้าเจอกัน สวัสดีเด็กๆนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ